ยินดีต้อนรับโกโก้ทุกท่านเข้าสู่ Guided Meditation วันนี้นะคะ พี่จะไกด์ทุกท่านไปเจอ Inner Child ของตัวเอง เพื่อที่จะ กลับไปพูดคุยกับตัวตนของคุณตอนวัยเด็ก เพื่อบอกทุกอย่าง ที่คุณอยากจะบอกกับเขา เพื่อที่จะให้ความรัก ให้ความปลอดภัย กับตัวตนของคุณในวัยเด็ก ให้คุณหาที่นั่งหรือนอนที่สบายๆ การเดินทางในครั้งนี้ จะปลอดภัย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเบาๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเบาๆ ผ่อนคลาย สบายสบาย หายใจเข้าออก และทำให้ร่างกายรู้สึกว่า ผ่อนคลาย ตัวเบา รีแลกซ์ ให้คุณจินตนาการว่า คุณอยู่หน้าโรงหนังแห่งหนึ่ง มีโปสเตอร์หนังชื่อเรื่อง ชีวิตวัยเด็กของคุณ ซึ่งมีชื่อและหน้าคุณวัยเด็กอยู่ในโปสเตอร์ คุณกำลังเดินเข้าไปในโรงหนัง ซึ่งโรงหนังนี้มีคุณแค่คนเดียว และคุณจะปลอดภัยจากการเดินทางครั้งนี้ คุณเลือกนั่งกลางโรงหนัง ที่เก้าอี้สีแดง คุณสัมผัสถึงความนุ่มของเบาะที่นั่ง สัมผัสถึงอากาศภายในห้องที่อบอุ่น มีป๊อปคอร์นรสชาติที่คุณชอบวางอยู่ข้างๆ มีน้ำที่คุณชอบวางอยู่ข้างๆ คุณกินป๊อปคอร์นและน้ำ อย่างอร็ดอร่อย จากนั้น หนังก็เริ่มฉาย ผ้าม่านก็เริ่มเปิดออก คุณจะดูหนังเรื่องนี้อย่างปลอดภัย ภาพบนหน้าจอปรากฏตัวคุณชัดในวัยเด็ก คุณเห็นตัวตนในวัยเด็กของคุณ ในสายตาของบุคคลที่สาม คุณดูทรงผมหน้าตาร่างกายของคุณตอนเด็ก ว่าเป็นยังไง แต่งชุดสีอะไร และคุณอยู่ที่ไหน เหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์อะไร คุณเดินเข้าไปเรียกชื่อเด็กน้อยคนนั้น ซึ่งคือตัวคุณในวัยเด็ก จากนั้น เด็กคนนั้นก็หันมาเห็นคุณ สายตาลุกวาว ยิ้มกว้างอย่างดีใจ แล้ววิ่งเข้ามาหาคุณ และคุณ โน้มตัวกอดเด็กคนนี้แน่น ด้วยความรัก ความเมตตา และบอกเขาว่าคุณรักเขามากแค่ไหน บอกเขาว่าทุกอย่างจะดีขึ้น คุณอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวอะไร เด็กน้อยมองคุณและรู้ทันทีว่าคุณรักเขา และเขาภูมิใจที่เขาได้เติบโตมาเป็นคุณ เขาบอกกลับมาว่า ให้คุณรักตัวเองเยอะๆเช่นกัน คุณเก่งมากแล้วที่มาถึงวันนี้ คุณส่งมอบพลังแห่งความรักให้กันและกัน คุณหันไปทางขวา เห็นประตูอยู่บานหนึ่ง คุณจับมือตัวคุณในตอนเด็ก เดินเข้าไปในประตูนั้น คุณเปิดประตูเข้าไป ในห้องนี้มีโต๊ะและเก้าอี้อยู่สามตัว ซึ่งอยู่ตรงกลางห้อง คุณมองไปรอบๆ สังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่ในห้องนี้ อาจจะเป็นห้องที่คุณคุ้นเคย คุณใช้เวลานี้พูดคุยกับตัวตนในวัยเด็กของคุณ เด็กน้อยบอกว่า เขาไม่เคยจากไปไหน เขาอยู่กับคุณตลอดเวลา อยู่ข้างในลึกๆ เพราะเขาคือคุณ จากนั้นมีเสียงเคาะประตู คุณเดินไปเปิดประตู ประตูเปิดออกมา และคุณต้องอึ้ง เพราะนั่นคือตัวคุณในอนาคต ซึ่งคุณในอนาคตมีทุกอย่างที่คุณอยากมี คุณในเวอร์ชันนี้ทำงานที่คุณใฝ่ฝัน มีไลฟ์สไตล์ที่คุณชอบ มีความรักตัวเอง มี mindset ที่แข็งแกร่ง เพราะเขาได้พลังมาจากตัวคุณในตอนนี้ และตัวคุณตอนวัยเด็ก คุณทั้งสามนั่งที่โต๊ะเดียวกัน พูดคุยกันอย่างมีความสุข ตัวตนในอนาคตของคุณบอกว่า ความเจ็บปวดหรือปัญหาต่างๆที่คุณเผชิญอยู่ในขณะนี้ มันคุ้มค่าแล้วที่จะต้องเผชิญ คุณจะเอาชนะทุกอย่างได้ เพราะนี่คือเส้นทางที่จะนำพาคุณไปเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีในอนาคต ตัวคุณในวัยเด็กและในอนาคต อยู่ด้วยกับคุณตลอดเวลา คุณทั้งสามกอดกันด้วยความรัก มีพลังแห่งแสงสว่างรอบตัวคุณทั้งสาม เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เป็นพลังที่ powerful เป็นพลังของการรักตัวเอง และภูมิใจในตัวเองคุณทั้งสามคนขอบคุณกันและกัน คุณทำหน้าที่ในแต่ละ part ของช่วงอายุ ได้ดีที่สุดแล้ว จากนั้นคุณก็ได้บอกลากับตัวตนในวัยเด็ก และในอนาคตของคุณ คุณจะต้องกลับไปที่โลกณปัจจุบันที่คุณอยู่ และคุณจะระลึกถึงเสมอว่า มีตัวตนของคุณในวัยเด็ก และในอนาคต อยู่กับคุณตลอดเวลา และคุณสามารถกลับมาหาตัวตนในวัยเด็กและในอนาคตของคุณได้ทุกเมื่อ คุณบอกลาทั้งสอง และเดินไปที่ประตูประตูหนึ่ง ที่มีบันไดลงไปห้าขั้น คุณเดินลงบันไดไปด้วยขาขวา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ ขอให้คุณใช้พลังแห่งความรักที่คุณได้มาในครั้งนี้ ใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ